ปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมฆะอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโครัมปัน ลวกมาขมทาตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิต มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมคลานินาลาคิลิงขจวรังอติมาต กมสนีวสุธารุนันตังเนตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตภากมติตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลินนวันทังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตระอิวคาปินิยาจินจายทุตวจนังจันนกายมัตสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกตะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโทตันจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตปุจกวิภูทังมเหติงโปเตนะเทระพุทธเกนะตัมปยันโตอิทุปเทสวิตินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมคลานิทุกาหติติปุจเกนะสุทัตหะทังพรัม วิสุทธิจุติมิติปกาทิทานังญาณาคเทนวิธิจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาตคาทายวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิต นเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมก
ของเล่นหล่นของเล่นหล่น
อติกมัยยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิยสาภปานินางปุเรตวาปารมีสัพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสากยานนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจัยโหหิจยาสุชยมังคะเรอปราชิตาลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสาภทานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุขลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห จะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตเทปทากิเน
เอาเบาหรือเพิ่ม ฟังข้างนอกดังละ
โลโล โล
ถวายข้าวพระพุทธ เดี๋ยวไปแตะตรงข้าวพุทธ ไปแตะข้าว แตะ เดี๋ยวถวายข้าวพระพุทธแม่ก็ได้ ถวายข้าวพระพุทธก่อน เดี๋ยวเราจะถวายข้าวพระพุทธก่อนนะคะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามนะคะ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ต่อไปจะถวายทานค่ะ พระจับขันข้าวนะ เป็นตัวแทนจับขันข้าว แล้วก็ผู้ชายถือพานนู่นกับข้าวพระค่ะ อันนี้ของพระพุทธ ที่เราจะถวายพระสงฆ์นะคะ แม่ขยับเข้าไปใกล้เนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรากล่าวคำถวายทานพร้อมกันนะคะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อิมานิ มยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านจงมารับ เอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้ไปแล้วในวันนี้ หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ทุกทุกท่านด้วยเทอญ
สาธุ
เปิดอะไรนะ
เอาไมค์เพิ่นก่อน
เปิดก่อนนะคะ
เตรียมกรวดน้ำรับพรเด้อ ญาติโยมเตรียมกรวดน้ำรับพรเด้อ เตรียมนะโมสามจบตาม
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะยังนิทัสสิโตเปตานะโพชาจักต
อุลาลาพลัญจะภิ
โกนมโนปรินังโตเมหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ
นุภา
เวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพ โรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตตุนนิมิตาสัพเพเตอวมัง
คลาวินัสสันตุอายุวั
ตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกา ตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต
สาจยสิทธิธนังลาภัง
โสทิภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยะ สตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สัพพโยนิโสปิณฑปาตังเสวามิ
เนวทวายานมัทายานมันตนายานวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสาธิติยายาปนายา สุภรติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ